โอ้
มีคุณอุทัยทัพอาสาแล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้วแล้วก็ซอเอสนับสนุนครับ
อ่า โอ้โหสามแรงนี่ไม่ต้องห่วง
อ่ะเรียนเรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญพี่ชูชีพตีโพคาไปด้วยครับพรุ่งนี้ครับอ่า
อ่า โอ้ ไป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 เอ้านี่แหละครับแม่อุทัยชูชีพนี่แม่ซอเอไปด้วยเอาลุยเลยลุยเลยนี่แหละครับเจ้าของแคมป์จิตเมืองนนท์สมจิตแว่นแก้วด้วยเอ้าไฟแดงไม้แหลมน้ำเงินเพชรสุวรรณโอ้โหนี่มวยรอบท็อปวันนะครับแม่แต่ว่ารูปร่างมันผิดกันเหลือเกินเนี่ย
ไม่เป็นไรคุณสมิงขาวเออเขาวัดกันที่หน้าตัวเออขอให้สู้เท่านั้นแหละ
เอ้าเออ
ตัวใหญ่ก็ร่วงได้ถ้าโดนนะอ้าวจะโดนไหม อ้าวฝ่าดงแข้งไปก่อน
เอาน้ำเงินสั้นกว่าเอามา
อ้าวแค่ครึ่งทางเองเออเวียงไปเวียงไป เอาครับ ลงใต้ผ่านชุมพรก่อนครับจะถึงสุราษฎร์หรือว่าสุราษฎร์จะยูเทิร์นขึ้นมาเอาล่ะ เอาละครับเริ่มใกล้ๆแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วสามโลร้อยสามโลร้อยเอามาสามกิโลร้อยมา
โอ้โห โอ้โห มา
วัดเลยเออไม่ต้องคิดเยอะแล้ว
โอ้
เอาดันต่อยได้ไหมโอ้โหแกคีบแล้วแทงครับสกูถอยหลัง
กูสกู
มีสอยหลังแล้วยัดไส้ ไม้แหลม
โอ้
โอ้โห ลากมาจากลากมาจากชุมพร
แหลมจริงๆ โอ้โหอะไรเนี่ยน้ำหนักนิดเดียวนะครับแต่สูงเป็นทอเลยอ่ะเอาแทงอีกแทงอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
แทงเอา เอามาแล้วเอาสั้นกว่าสั้นกว่าโอ้โห
แรงพยายามยังมีอยู่ เพชรสุวรรณยังมีแรงพยายามอยู่เออ
โหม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 
เอาครับอย่ายุบกันแล้วกันครับไม้แหลม โดนของพี่
เพชรสุวรรณไม่ยุบไม่ยุบเดินอีก เอาไม้แหลมเอาไม้แหลมเสียบมาโอ้โหถีบไว้แม่ก็ยาวแล้วก็ใช้ลูกเอาแม่ฝีมือหมดยกก่อนครับ ยกยกที่สี่นะครับยังมีลุ้นอีกสองยกฝ่ายแดงไม้แหลมน้ำเงินเพชรสุวรรณครับเอา
อ่ะ ครับ อ่ะ เจ้าของวลีรู้จักและรักเอง ความดีรอเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวนะครับ สามทหารเสือ
เออ
พี่ชายนายกวอพี่เปียกสุโขทัยขอบคุณนะครับ
เออ เออเออ เออเออ
เรื่องของงาน Happy Birthday ฉลองไปพร้อมๆกันครับสามคนนี้
เอาตรงอย่างนั้น
ขอบคุณแขกเกลือด้วย
เอา
บนเวทีครับกับเวลาที่เช้าภาษาปากใต้บ้านผม
แม่ โอ้โหดูรูปร่างแกคล้ายกับแสงสังดากิติเกษมในอดีตเลยนะครับอามิโกเดียเอานี่แหละครับใต้มันเอ้า เพชรสุวรรณเพชรสุวรรณแม่สั้นกว่าแต่เพียรพยายามมากเหลือเกินนะครับ
วัดเพียงส่วนสูงเท่านั้นเองเอาครับแรงเพียรพยายามยังมีอยู่ครับเพชรสุวรรณ
อ่าแต่เก่ง
ไม่แน่นะคุณสมิงขาวเสียงเฮยังมีอยู่นะ
ยังยังยัง
อ่าเมื่อสักครู่กลางยกนี่มาน้ำเงินแล้วนะ
เออยัง แม่โอ้โห โอ้ยอาวุธแกทุกลูกเลยนะครับแต่อย่าแต่อย่ามีลูกเปราะนะอย่ามีลูกเปราะนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
อย่าเป็นโรคท้องบางนะอย่าเป็นโรคท้องบางนะไม้แหลมเอา
อ่า อ่า แต่มาแกล่งเลยครับเที่ยวนี้ โน่นครับพี่ตู่ท่าแซะยาสัตว์ครับ เฮียเจียงสายสี่ลงไปแล้วนะครับหลังมุมแดงก็ยังไม่สบายใจนักนะครับเพราะว่าเจอกับมวยหมัดไม่แน่ครับมวยกำปั้นกำปั้นแหมแต่ว่าวงในนี่เสร็จเลยครับ เข้าไปนี่ไม้แหลมเกาะเป็นตุ๊กแกเลยครับเดี๋ยวกลับมา
สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่ครับ
อ่ะผู้ใหญ่นกพอแดงครับเชิญชมศึกรวมพลังผู้นำหลังสวนครับ ในวันที่สิบห้าครับที่ตลาดหน้าเขาอ้วยชัยสามครับไปพบกันครับสิบห้าสิงหาครับ
อ้าวลุ้นเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายเลขาชูชีพธริโภคาด้วยดรช้างนะ หลายๆฝ่ายเลยทีเดียวอุทัยท่าประสานนี่ไม่เคยขาดต้นมังกรดีด้วยนะขอเสรีเพชรบุรีอ้าวแม่โอเชียนของป่าเปียกมาลุ้นหน้าจออยู่โอ้โห สู้จริงๆเลยนะครับน้ำมันยกหัวใจให้เลยอ่ะเพชรสุวรรณนะครับ โอ้โหดูดิ
โอ้
แม่ไม้แหลมกันก็ไม่ไม่เหนื่อยไม่ยุบนะครับ
แกร่งขึ้นเยอะนะครับไม้แหลม
ก็คือไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะครับโอ้ยาวด้วย หมดยกสุดท้ายนะครับหมดยกสุดท้าย โอ้ ต่อยกันดีมากเลยนะครับ นี่แหละครับชมเชยน้ำใจทั้งคู่นะ ไฟแดงก็คือไม้แหลมนะครับท่าแซะยาสัตว์น้ำมันเพชรสุวรรณนะครับสสราวุธลอยแล้วนะครับ แดงนะครับไม้แหลมนะครับท่าแซะยาสัตว์ ชนะคะแนนเพชรสุวรรณนะครับสสราวุธไปนะครับ